โคกหนองนาเงินล้านนะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์นะครับ3ไร่ นะครับ รายได้ ปีละล้านนะครับ คำถามก็คือเราจะปลูกอะไรนะครับ ให้มันมีรายได้ปีละล้านนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกข้าวธรรมดาแล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาธรรมดาก็คง มีรายได้ไม่ถึงนะครับ อันนี้โคกของเราก็จะปลูกไม้เศรษฐกิจไปแล้วนะครับ นู่น ไม่ว่าจะเป็นสักพยุง ยางนานะครับ แล้วก็ไม้กินนะครับ มะพร้าว มะละกอกล้วยนะครับ อ้อยนะครับ ทีนี้เราจะมาเพิ่มมูลค่าคะนานะครับ ทองคำของเราให้มี รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือเอาเจ้าต้นทุเรียนนะครับ พืชเศรษฐกิจ ราคาดี ที่สุดนะครับ ในตอนนี้ มาปลูกนะครับ ถ้า อีก 5-6 ปีนะครับ มีรายได้ต้นละ ขั้นต่ำ 50,000 นะครับ 10 ต้นก็ 500,000 นะครับ ปลูกสัก 20 ต้นนะครับ เพื่อนๆก็มีรายได้ เฉลี่ยปีหนึ่งก็ 1 ล้านบาทนะครับ ดังนั้นการทำเกษตรนะครับ ก็ อย่าลืมวางแผนนะครับ แล้วก็ลงมือทำศึกษาหาความรู้ นะครับ ของกระผมก็จะปลูกเป็นระบบยกโคกนะครับ ขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณ 30 เซนถึง 50 เซนนะครับ โดยมีตะกร้าเป็นตัว ยันพื้นไว้ที่ 50 เซนนะครับ แล้วก็ดินมากลบๆข้างๆนะครับ แล้วก็ มีกล้วยไข่นะครับ นู่นก็จะต้น ทองหลางนะครับ สั่งมาจากนนทบุรีจากสวน ตาแป้งนะครับ ทุเรียนนนท์นะครับ อันนี้เป็นปีที่7นะครับ ปีที่7เราจะเริ่มปลูกทุเรียนกัน ก็รอลุ้นนะครับต่อไปนะครับ วันนี้วันที่ 23 กันยายนนะครับ วันเสาร์ที่ 23 อันนี้ปลูกได้ประมาณ 3 อาทิตย์แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น พวงมณีนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ข้างๆก็ข้าวเหนียว ดำ กำกัญญานะครับ ในนาแล้วก็ปล่อยเจ้าปลาดุกแล้วก็ปลานิลนะครับ เป็น ปลาปล่อยธรรมชาตินะครับ ให้มันกินลูก กบลูกเขียดนะครับ แล้วก็เจ้า พวกไข่แมลงต่างๆนะครับ แมลงปอนะครับ ข้าวเราใช้เป็นระบบอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ ใช้ระบบตัดเอานะครับ ตอนนี้ก็สวยงามนะครับ โอเคแล้วมาติดตามการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ บ้านสวนทิพย์สมบัติเกษตร วันหยุดทุเรียน ปลอดภัย ทุเรียนเงินล้านนะครับ บน ที่ดิน อีสานศรีสะเกษนะครับ ที่ดินนาดินทรายนะครับ ยกโคกและปลูกนะครับ บนคะนานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ